สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวบอร์ดไฮโวลต์ตัวนี้กันนะครับบอร์ดเล็กน่ารักน่ารักนะครับ ตัวนี้น่าจะทำกำลังวัตต์ได้ 2-3,000 วัตต์สบายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดนะครับว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับทำงานยังไงนะครับ แล้วก็วิธีใช้งานเทคนิคใช้งานเนี่ยมันต้องเป็นยังไงนะครับ ก็เริ่มต้นหลักการทำงานนะครับ ก็ตั้งแต่แรงดัน DC input นะครับไอ้ DC input ตรงนี้นะครับเป็นไฟ DC ซึ่งจะต้องมีแรงดันอย่างน้อยๆ 310 ถึง 320 โวลต์ขึ้นไปบอร์ดถึงจะทำงานได้ อย่างสมบูรณ์นะครับ อย่างสมบูรณ์ก็คือว่า ไฟนะครับ output ตรงนี้ถ้าจะออก 220 นะครับ ตรงนี้ต้องไม่ต่ำกว่า 310 โวลต์หรือ 320 โวลต์ DC ขึ้นไปนะครับ ทีนี้แรงดันแนะนำที่ใช้งานกับบอร์ดไฮโวลต์พวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นกี่กิโลวัตต์นะครับ แรงดันที่แนะนำอยู่ราวๆ 380 โวลต์ถึง 400 โวลต์ DC นะครับนะ ทำไมถึงต้องสูงขนาดนั้นเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าจะให้แรงดัน output AC ตรงนี้นะครับ มันออก 220 เราก็ต้องป้อนอย่างน้อยๆเลย 310 โวลต์ ทีนี้ถ้าป้อน 310 โวลต์พอดีเลยเนี่ยนะครับ ในตอนที่มีโหลดนะครับ ไฟ DC มันอาจจะตกนะครับ จาก 310 มันอาจจะต่ำกว่า 310 ทีเนี้ย ถ้าไฟ DC ตรงนี้ต่ำกว่า 310 AC ตรงนี้มันจะไม่สามารถรักษาระดับแรงดันคงที่ไว้ได้ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าตรงนี้ตกไฟ AC output ตรงนี้มันก็ตกเหมือนกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยแนะนำนะครับให้ใส่ DC ตรงนี้ไว้สูงๆเข้าไว้เช่น 380 ถึง 400 โวลต์นะครับ เมื่อเรา จ่ายโหลดนะครับ เมื่อมีโหลด ถ้าแรงดัน DC ตรงนี้ยังอยู่ที่ 380 หรือ 350 360 นะครับ แน่นอนมันต้องมีการตกอยู่แล้วจาก 400 โวลต์อาจจะเมื่อเจอโหลด อาจจะตกเหลือ 370 380 เห็นไหมมันก็ยังเพียงพอที่จะทำให้แรงดันตรงนี้ นะครับออกที่ 220 ได้ เพราะว่าแรงดันตรงนี้มันเกินไว้แล้วนะครับ ขั้นต่ำคือ 310 แต่เรามีตั้ง 370 380 บอร์ดก็สามารถทำงานได้เต็มที่ output ตรงนี้มันก็จะไม่ตกนะครับ ถึงตกก็จะตกไม่เยอะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบอร์ดพวกนี้ ถ้ามันจะรักษาระดับแรงดันให้คงที่ที่ 220 ไว้ได้ มันก็ต้องมี มันต้องมี DC ตรงนี้ที่เกิน 350 360 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น แรงดันที่แนะนำก็คือ 380 ถึง 400 โวลต์นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกัน 350 ถึง 400 โวลต์ DC นะครับ ใช้ได้แน่นอนนะครับ นะก็ย้อนความนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าบอร์ด high volt คืออะไรนะอาจจะย้อนแย้งนิดนึงอธิบายไปแล้วแต่กลับมาพื้นฐานกันหน่อยนึงนะครับบอร์ด high volt พวกนี้นะครับก็คือมันจะทำหน้าที่อยู่อย่างเดียวก็คือแปลงแรงดันจาก DC ที่เข้าตรงนี้ ออกมาเป็น AC 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ pure sine wave ให้เราได้ใช้งานหน้าที่ของมันก็มีแค่นั้นเองนะครับเราไม่สามารถเอาไฟ DC ตรงนี้ไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปได้ที่มันเป็น AC บอร์ดตัวนี้แหละนะครับก็จะทำหน้าที่แปลงจาก DC ให้เป็น AC นะครับทีนี้ ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนอิเล็กทรอนิกส์มาก็คงจะงงว่าเอ้าทำไม AC 220 ทำไมฝั่งนี้ถึงต้องป้อนสูงจังตั้ง 300-400 โวลต์นะครับก็เนื่องจากว่า แรงดันนะครับแรงดัน DC เนี่ยเมื่อจะแปลงไปเป็น AC แล้วมันจะต้องเข้าสูตรคำนวณก็ต้องเอาไปหาร 1.414 นะครับถอด square root ต่างๆเอาพูดง่ายๆว่าเอาแรงดัน DC ที่เข้าจุดนี้ไปหาร 1.414 มันจะได้เป็นแรงดัน AC นั่นเองนะครับถ้าเราอยากได้ AC 220 เราจะต้องป้อนไฟ 310 โวลต์ DC ถ้าเอาแบบตัวเลขเป๊ะๆนะก็คือ 310 โวลต์จะได้ AC ที่ 220 โวลต์แบบเป๊ะๆนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็หลักการทำงานพื้นฐานคร่าวๆนะครับโอเคทีเนี้ยนะครับ ก็ผสมปนเปกันไปแล้วกันนะครับในเชิงรีวิว อุปกรณ์และก็แนวทางใช้งานนะครับผมไม่ได้เขียน สคริปต์มาต้องขออภัยทีนี้แรงดัน DC เข้าตรงนี้นะครับก็จะผ่านระบบ power supply นี่ชุดนี้เป็นหม้อแปลง power supply นะครับก็จะจ่ายไฟเลี้ยงให้ชุดบอร์ดไดในหน้าตาคุ้นๆไหมนี่ชุดบอร์ดไดตรงนี้นะครับมันก็จะตัวเดียวกันกับที่อยู่ในพวกบอร์ดจีน low volt ทั้งหลายหรือว่าแม้กระทั่งตระกูล TBE SUOER นะครับ มันก็จะใช้บอร์ดในลักษณะเดียวกันเป็น SPWM นะครับมี IC ได2ตัวมี MCU EG8010 ควบคุมการทำงานนะครับปล่อยสัญญาณพันต่างๆนะครับ MCU ตรงนี้นะครับป้อนสัญญาณพันให้ IC ได2ตัวนี้นะครับ IC ไดตัวหนึ่งนะครับก็จะขับ IGBT 2 ตัว อีกตัวหนึ่งก็จะขับอีก 2 ตัวนะครับสัญญาณได2ชุดมาผสมผสานกันนะครับเปลี่ยนจากแรงดัน DC High Volt ที่เข้านะครับเป็น AC 220 โวลต์ output นะครับก่อนที่จะส่งออกมา output ก็จะผ่านแกน low pass filter ก็คือแกนตัวนี้นี่ low pass ตรงนี้นะครับก็จะทำหน้าที่กรองความถี่สูงทิ้งนะครับในขั้นตอนกระบวนการแปลงไฟพวกนี้มันจะมีความถี่พาหะความถี่สูงที่ปนเปกันมาด้วยก็จะถูกกรองทิ้งโดย low pass ตรงนี้นะครับ low pass ก็คือความถี่ต่ำผ่านได้ความถี่สูงกรองทิ้งนะครับจากนั้นนะครับมันก็ยังจะมีความถี่สูงที่กรองทิ้งไม่หมดก็จะถูกกรองอีกชั้นโดยนี่ โดย C filter จุดนี้นะครับ ตรงนี้เป็น capa นะครับ เป็น capa แรงดันสูงนะครับ ความจุต่ำเป็น AC นะครับกรองความถี่สูงนะครับ ก็คือตัว C เนี่ยวงจร RLC นั่นแหละนะครับ Low Pass Filter พวกนี้นะครับ C ก็จะกรองความถี่สูงทิ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งผ่าน Output ออกมาโดยผ่าน Line Filter ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งออก Output ให้เราได้ใช้งาน หน้าที่ก็มีแค่นี้เอง องค์ประกอบง่ายๆ มีแค่นี้เอง IGBT ใช้ขั้นต่ำ4ตัวนี่เห็นไหม นะครับ ขั้นต่ำ4ตัวก็คือว่าถ้าเราอยากได้กำลังวัตต์ที่สูงมากขึ้น เราก็ขนาน IGBT เข้าไป หรืออาจจะเปลี่ยนเบอร์ IGBT ให้ทนกำลังวัตต์มากขึ้น ทนกระแสมากขึ้น ก็จะทำให้บอร์ดตัวเนี้ยนะครับ ทนกำลังได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแค่ IGBT มันจะแรงขึ้นนะ มันต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่น เช่นแกน low pass รับกระแสได้เท่าไหร่ รับกำลังได้เท่าไหร่ พวกนี้ต้องเกี่ยวข้องกันหมด ไม่ใช่จะเปลี่ยน IGBT แล้วมันจะแรงขึ้นนะครับ มันอาจจะทำให้ทนทานมากขึ้น ถ้าสมมุติเราขนาน IGBT นะครับ หรือว่าเปลี่ยนเบอร์ให้ทนกระแสมากขึ้น จะทำให้บอร์ดทนทานมากขึ้นนะครับ แต่การที่จะโมให้มันแรงจาก 3,000 วัตต์กลายเป็น 5,000 วัตต์อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีองค์ประกอบเยอะกว่านั้น เช่น IGBT ทนกระแสมากขึ้น หรือขนานเข้าไปอีก 1 เท่า อีกดึง double เข้าไป แล้วก็แกน low pass ต้องพันใหม่ ให้เส้นลวดมันใหญ่กว่าเดิมนะครับ ถึงจะทำกำลังวัตต์ได้มากขึ้นสำหรับสายโมนะครับ ไม่ใช่แค่เปลี่ยน R ตัวเดียวมันจะทำให้แรงขึ้นได้ มันไม่ใช่นะครับ นะทีนี้เมื่อแรงดัน output ตรงนี้มันก็ยังจะมีส่วนเสริมอีกก็คือชุด feedback นะครับโวลต์ที่ออกตรงนี้ก็จะผ่าน VR ตรงนี้กลับเข้าบอร์ดอีกทีนึงนะครับ VR ตรงนี้มันจะทำหน้าที่ จูนนะครับ ปรับจูนแรงดัน output สมมุติว่าเรา ป้อนไฟเข้าแล้ว 300-400 โวลต์ฝั่งนี้ ตรงนี้นะครับมันออกไม่ถึง 220 หรือมันออกเกินเช่น 250 260 โวลต์เราก็สามารถมาปรับจูนตรง VR ตรงนี้ได้นะครับ ให้โวลต์มันออกตามที่เราต้องการนะครับ เห็นไหม output voltage นะครับ ก็คือจูนตรงนี้แหละนะครับ โอเค จุดไหนอีก ก็ไม่มีแล้วตรงนี้นะครับเป็น เท่าที่ดูนะครับ ดูลายวงจรแล้ว เป็นน่าจะเป็นโวลต์ feedback นะครับโวลต์ที่ออกมาจากจุดเนี้ยนะครับ ก็ต้องผ่านมันมาแล้วแต่วงจรนะครับ บางทีไม่ต้องผ่านหม้อแปลงก็ได้ แต่บางทีเป็นการแยก isolate มีหม้อแปลงก็ดีเหมือนกันนะครับ บางตัวก็จะผ่านหม้อแปลงแล้วค่อยมาควบคุมโดย VR อีกทีหนึ่งนะครับ 220 เข้าหม้อแปลงออกมาอาจจะเป็น 12 โวลต์ผ่าน VR เข้าบอร์ดเพื่อเช็คสัญญาณ feedback อีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่การออกแบบวงจรนะครับ นี่ประมาณนี้ ที่จริงวงจรก็เรียบๆง่ายๆ ไม่มีอะไรเลย มันก็คล้ายๆกับบอร์ดจีนที่ขับหม้อแปลงทั่วไป เพียงแค่ว่า มันรับแรงดันทำงานที่สูงกว่านะครับตั้งแต่ 300-400 โวลต์ DC กันเลยทีเดียวนะครับโอเคสรุป บอร์ด ไฮโวลต์ก็มีลักษณะการทำงานคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่จะใช้บอร์ดไฮโวลต์เนี่ยไม่ใช่ซื้อบอร์ด 3,000 วัตต์ 4,000 วัตต์มาแต่แผงเนี่ย 100-200 วัตต์อนุกรมกันอย่างนี้มันไม่ได้นะครับมันต้องสัมพันธ์กันด้วยการที่เราจะใช้พลังงานฝั่งนี้ได้เท่าไหร่นะครับฝั่งพลังงานฝั่ง Input ก็ต้องมีเท่ากันหรือมากกว่านะครับความหมายง่ายๆก็คือเราจะใช้ Output 1,000 วัตต์เราต้องมี Input เข้าไปเนี่ยจากแผงเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 วัตต์หรือมากกว่านั้น 2-3,000 วัตต์เลยยิ่งดีนะครับตัวบอร์ดไม่เสียหายนะมาเท่าไหร่ไม่เกี่ยวขอโวลต์อย่าเกินนะครับขนานบอร์ดหรืออนุกรมมานะครับอย่าให้โวลต์เกินก็พอวัตต์เท่าไหร่ไม่เกี่ยวมีเป็นหมื่นเป็นแสนวัตต์ก็ไม่เกี่ยวขอแค่โวลต์ไม่เกินนะครับใช้ได้หมดนะครับ แรงดันต่ำใช้ไม่ได้นะอย่างที่บอกนะครับบางคนยังไม่เข้าใจว่าใช้ 3-4 แผงได้ไหมมันไม่ได้นะครับแรงดันเนี่ยจะต้องประมาณ300 ไปปลายถึง400 ต้นๆนะครับพูดง่ายๆว่า อนุกรมแผงนะครับน่าจะราวๆ8ถึง9แผงนะครับถึงจะใช้บอร์ดไฮโวลต์นี้ได้8ถึง9แผงขั้นต่ำนะครับนะขั้นต่ำนะถ้าจะได้กำลังวัตต์เต็มๆเนี่ยก็ต้องขนานกันไป 1-2 string ก็ว่ากันไปแล้วแต่ชนิดของแผงแล้วแต่กำลังวัตต์ของแผงนั่นเองนะครับโอเคสำหรับเรื่องราวของบอร์ดไฮโวลต์นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอัดคลิปเพิ่มเติมให้ในภายหลังนะครับมีคำถามอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ